ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์น้ำกันนะครับคุณผู้ชมเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทได้ทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจนถึงระดับ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วนะครับเมื่อตีสองที่ผ่านมานี่เองซึ่งทางสทนช.นั้นก็ชี้แจงนะครับว่าน้ำเหนือเขื่อนมีปริมาณมากจำเป็นที่จะต้องเร่งระบายแต่ก็ยืนยันนะครับว่าอัตราการระบายนั้นยังน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะไม่กระทบกับพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ นายไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ท่านเปิดเผยภายหลังการประชุมเพื่อติดตามสภาพอากาศสถานการณ์น้ำการคาดการณ์เพื่อการบริหารจัดการน้ำว่าปีนี้สถานการณ์ฝนตกหนักเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยสูงเป็นอันดับที่สองรองจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับโดยฝนมีค่าเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยครับประกอบกับเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นมีการระบายน้ำค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเมื่อเจอกับพายุคาแมกีในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็ทำให้มีน้ำเข้าเขื่อนภูมิพล ห้าร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรทุกๆวันซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหลือช่องว่างเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรก็คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งระบายน้ำที่เขื่อนภูมิพลผ่านช่องทางปกติครับโดยได้มีการพิจารณาปรับเพิ่มการระบายน้ำแบบขั้นบันไดจากวันนี้นะครับห้าสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและในวันพรุ่งนี้คือ สิบสอง พฤศจิกายนจะปรับการระบายน้ำเป็น ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและหากมีความจำเป็นที่จะต้องระบายน้ำเพิ่มสูง หกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะได้แจ้งข่าวต่อไปด้วยสำหรับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชมที่สถานี ซี สอง อำเภอเมืองนครสวรรค์ปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับสถานี ซี ที สองห้า นะครับแม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมีปริมาณน้ำไหลผ่าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็พื้นที่ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีการบริหารจัดการน้ำให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำตอนบนที่จะไหลมาสมทบอย่างต่อเนื่องด้วย เขื่อนเจ้าพระยาเองจึงได้มีการปรับการระบายน้ำเป็นอัตรา สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อช่วงตีสองที่ผ่านมาครับส่วนกรณีที่ชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขารวมตัวกันเรียกร้องให้มีการระบายน้ำออกในพื้นที่เฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขกันแบบนี้นะครับชาวบ้านเขาอยากให้เฉลี่ยกันก็เพราะต้องเผชิญกับน้ำท่วมมานานนับสี่เดือนแล้วครับขณะนี้ได้มีการประสานกรมชลประทานให้เปิดประตูระบายน้ำแล้วก็ผันน้ำเข้าทุ่งพื้นที่ทำการเกษตรกรรมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เนื่องจากจุดตรงบางบานหัวเวียงเสนาผักไห่เนี่ยเขาอยู่ในน้ำหรือพื้นที่เขาเนี่ยประมาณสี่เดือนแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานเองเราอาจจะเห็นในเรื่องของการประท้วงหรือการขอให้มีการเพิ่มรับน้ำเมื่อกี้ประสานทางกรมชลประทานแล้วนะครับก็มีการเพิ่มรับน้ำเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นจุดประตูบางกุ้งหรือแม้กระทั่งประตูขนมจีนนะครับก็มีการเพิ่มรับน้ำแต่ต้องเรียนนะครับว่าในส่วนของการรับน้ำไม่ว่าจะเป็นเข้าในทุ่งอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องที่กรมชลประทานเนี่ยก็ทำโดยระมัดระวังแล้วก็รอบคอบเพื่อ ให้พื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ทำเกษตรแล้วเนี่ยเราเข้าไปได้เลย วันนี้เราจะเห็นว่าไม่เต็มที่จังหวัด สุพรรณบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นบางปะมาทุ่งโพพยาอำเภอเมืองหลายพื้นที่นะครับปริมาณน้ำท่วมสูงพอๆกับอยุธยา
สำหรับความกังวลของคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่เกรงว่าสถานการณ์น้ำและการระบายน้ำในปัจจุบันนั้นจะซ้ำรอยมหาอุทกภัยปี ห้าสี่ นั้น เรื่องนี้ท่านรองเลขาธิการสทนช.ท่านให้ความมั่นใจครับว่าไม่มีทางซ้ำรอยอย่างแน่นอนเพราะว่าอัตราการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาในขณะนี้นั้นยังไม่เท่ากับปี ห้าสี่ ปี ห้าสี่ ครั้งนู้นนะครับระบายอยู่ในระดับ สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ปัจจุบันอยู่แค่ สองพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับและปัจจัยก็ประกอบการดังกล่าวเนี่ยอื่นๆเนี่ยเขื่อนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ใช่เหมือนสถานการณ์ในณเวลานั้นครับนอกจากนี้นะครับรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านยืนยันว่าหลังจากนี้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ฝนตกไม่มีแล้วนะเรื่องนี้เป็นข่าวลวงนะครับจะไม่มีฝนแล้วไม่มีพายุอีกแล้วในช่วงนี้ครับและหลังวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนครับปริมาณฝนตอนบนเบาลงแล้วด้วยอากาศหนาวกำลังเข้ามาแทนที่ด้วยครับ